สวัสดีครับผมนายภูมิศักดิ์ทองคำผู้ดำเนินรายการและนายภูรินทร์รักษาภักดีช่างกล้องวันนี้ครับผมจะพามาดูฟาร์มไก่ไข่ที่นี่ครับว่า เขามีกรรมวิธีการเลี้ยงยังไงบ้างครับ อ๋อและตอนนี้เราก็เจอกับเจ้าของสวนแล้วนะครับผม อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้กำลังทำอะไรเอ่ย
มาเฮ็ดความสะอาดคอกครับ มาเฮ็ดอย่างกันนี่ครับ
อ๋อวันนี้จะมา มาปรึกษาเกี่ยวกับ เรื่องการเลี้ยงไก่ครับว่ามีกรรมวิธีในการเลี้ยงยังไงแล้วก็ การ เลี้ยงยังไงให้ได้ไข่ที่ดีครับโดยรวมแล้วเนี่ย เลี้ยงไก่เนี่ยเลี้ยงยังไงครับเลี้ยงยังไงบ้าง
คือตอนเช้าผมก็จะปล่อยไก่ออกมาให้มันหากินแถวๆนี้แหละครับ และและตอนเย็นเนี่ยมันก็จะเข้ากลับเข้ากรงเองครับ
แล้วใช้อะไรในการ ให้อาหารมันให้ให้อาหารในการเลี้ยงครับ
ผมซื้อหัวอาหารครับจากไอ
อืม
บริษัทของไอ ไอ บี พี ครับ ซีพี
อืม
ผมก็เอาให้มันกินคู่มือครับ แล้วก็เช้าให้แล้วก็ตอนเย็นก็ให้ครับ
อยากทราบว่าแต่ละวันเนี่ย ได้ไข่วันละกี่ฟองครับ
ก็ตกวันหนึ่งก็ประมาณสิบสองถึงสิบห้าฟองครับต่อวัน
แล้วปัจจุบันเนี่ยครับ ขาย เป็นขายเป็นแผงได้แผงละกี่บาทแล้วก็มันได้ กี่ฟองละกี่บาท
ส่วนขายไข่ไก่มันก็ต้องดูไซส์ด้วยครับ ถ้าไซส์เล็กมากก็ประมาณตกอยู่ฟองละสามถึงสี่บาทครับ ถ้าเราเอาไปขายตาม ร้านค้าก็จะตกอยู่ที่แผงละแปดสิบบาท แผงหนึ่งมีสามสิบฟอง ส่วนไข่เบอร์ใหญ่ ใบหยุด ใบใบใหญ่สุดก็ประมาณอยู่ที่ฟองละ หกถึงเจ็ดบาทครับ แล้วแต่ร้านรับซื้อ ถ้าตกอยู่แผงหนึ่งก็ประมาณร้อยยี่สิบครับ
แล้วมีเลี้ยงอย่างอื่นบ้างไหมครับ นอกจากไก่ไข่
ก็มีพวกไก่ชนครับ ไก่ไก่ชน แล้วก็เป็ดเป็ดไข่ครับ ตอนนี้เพิ่งประมาณห้าหกเดือนครับ ยังไม่ไข่ครับ
จบลงแล้วนะครับสำหรับการ เยี่ยมชมสถานที่ ในวันนี้ก็ขอบคุณเจ้าของสวนครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ที่เป็นไกด์ เที่ยวนำชมนะครับแล้วก็ให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ก็ถือเป็นการขอบคุณที่เขาให้มาความรู้ในวันนี้ครับก็เราจะอุดหนุนไข่ไก่ของเขานะครับ
โอ้ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร
โอ้
ให้
จะดีเหรอครับ
เอาไปเลยครับ
ขอขอบคุณมากครับผม